สวัสดีครับ บ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งอันเป็ดน้อยมาเฮ็ดเมนูหยังน้อนะครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เป็ดจะเฮ็ดผัดพริกแกงนะจ้าพี่น้อง ใส่พริกแกงลงไปแล้วจ้ะ แล้วก็ผัดหมูเลยจ้ะ จ้า พอหมูเริ่มสุกแล้วจ้ะพี่น้อง เฮาก็ปรุงรสเลยจ้ะ ใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่รสดีจ้ะ ใส่กะทิลงไปเลยจ้ะพี่น้อง แล้วหมูเพิ่นสุกง่ายอยู่แล้วจ้ะ แล้วก็ใส่อันใบมะกรูดจ้ะ กับพริกจ้ะ หั่นไว้พี่น้อง
กลิ่นหอมครับพี่น้อง แซ่บครับ
จ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งเมนูต่อไปจ้า จ้า เมนูต่อไป ทอดไข่จ้ะ ใส่ผักขาจ้ะ หรือว่าทอดไข่ใส่ชะอมแล้วจ้ะพี่น้อง กินกับผัดพริกแกงเข้ากันดีเด้อจ้ะ ทอดไข่ มันตัดกันจ้ะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นการที่จะทอดหมูให้น้องเฟย่ากับน้องอินชอนแล้วจ้ะ เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กับข้าวเฮา ค่ะ ไปกินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ มานะครับพี่น้อง มากินข้าวนำน้องเฟย่า
สวัสดีค่ะ
ข้าวแลงนำกันเนาะครับพี่น้อง โอ้ นั่นแหละครับ
สวัสดีจ้า
น้องอินชอนสวัสดีครับหรือยัง
จ้าครับ
มากินข้าวด้วยกันนะครับ
มากินข้าวอะครับ
ให้แม่ป้อนเหรอ
ใช่
ครับ เมนูมื้อนี้ครับพี่น้อง หมูนะครับ ครับ มีทอดปลาทูนะครับพี่น้อง แล้วก็แจ่วกะปิ นี่ครับ ใส่แข็งพร้อม
เฮ้ย ใครจะพูด
ครับ ทอดหมูครับพี่น้อง ทอดหมู
อยากอาบน้ำเด็ก ชวนอาบน้ำแล้ว ไปอาบน้ำ
มาแล้วครับพี่น้อง แซ่บกันครับ
กินยำนี่กันนะ
เลิกงานมาพอดีครับพี่น้อง เลิกงานทำแม่นครับ
เอาได้ไหมเฟย์ ระวัง ระวังจานแตก
เอาแตก
เนื้อกินหลายนะจ๊ะ มื้อนี้พี่น้องอัน ลืมเห็นปลาทูจ้ะ ปลาทูอันทอดไว้
นะครับ แซ่บๆ ครับ แจ่วกะปิครับนะ
อร่อยไหม เอาหมูไหม พี่น้องเอาหมูไหม
ไม่เอา
เอาหมาไหม
ไม่เอา มันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้
เหรอ หมากินไม่ได้เหรอ เหรอ
อันนี้นะ เป็นบัตรมันก็ไข้แน่ครับพี่น้อง เอื้อยเพิ่ม
เอื้อยเป็นจ้ะ
ไอครับ
น้องไข้ เอื้อยเริ่มเป็นแล้วจ้ะ
ช่วงนี้เด็กน้อยเป็นไข้หวัดหลายเนาะครับพี่น้อง ครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ
โอเค
มันร้อน หมดถ้วยไหมเนี่ยตอนนั้น
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บกันเนาะครับ
มาระวัง ระวังนะ
ปลาทูไหมเปีย กับต้มหน่อไม้เนาะครับพี่น้อง แจ่วกะปิ คักขนาด มื้อนี้กินทอดไข่ใส่ชะอม
ชอบเอง ชอบกินมาม่า
ได้ครับพี่น้อง
กินแล้วไปกินยานะพี่เฟีย
เฟีย
กันก็กินแล้วไปกินยา
นี่ครับ
ไหน อันไหนครับ อันนี้
นี่อะไร ทอดไข่ครับ
ทอดไข่ครับ อันนี้ปลาทูครับ
เพิ่นแนะนำมันเมนูอาหารครับพี่น้อง
อันนี้ผัดพริกแกงครับ อันนั้น
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิครับ ทอดหมูครับ
ไข่
มากินข้าวครับ
ครับ
เดี๋ยวลุงป้าน้าอามากินข้าวครับผม
ปิดปากนั่น
น้ำหมดแล้วเหรอ เอา ปิดไว้ ปิดไว้ อินชอนดีขึ้นแล้วครับ
หอมตะไคร้เนี่ยครับพี่น้อง
อร่อย
อร่อยไหม
โอ้ อร่อยมาก
กินทอดไข่สิกะแซ่บนะพี่น้อง
เอาเนาะครับ แซ่บๆ ครับ
เราจะได้เจอแล้ว
ฟินเลยใช่ไหม โอ้ย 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 น้ำหก น้ำหก
แม่เอาไปทำแกะ
เอา
มาปลาทูไหม เอาไหม
ไม่เอา
มาเด้อจ้าพี่น้อง
บ่เอาจะกินปั๊บเลยครับพี่น้อง หมายความว่าไงวะเนี่ย
หมูตัวน่ะ เอาไหม เอาหมูไหม
เอาหมูไหม เอาหมูให้น้อง ครับก่อน
ครับ
กินข้าวไปด้วย
กินฟรี
เอาข้าวไหมเฟย เอาข้าวให้กินยา
บอกถึงอันอาหารการกินเนาะพี่น้อง ตอนไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นนะจ๊ะ อยู่อันเกาหลีน่ะ อันคนเนปาลนี่อันเป็นรุ่นพี่นะจ๊ะ รุ่นพี่รุ่นแม่พุ้นล่ะจ้ะ เพิ่นเฮ็ดนะจ๊ะ ส่วนหลายน่ะเพิ่นจะเฮ็ดคือจั่งอัน แกงอันมัสมั่นนะจ๊ะพี่น้อง ใส่อันถั่วอัน อิหยังนะ ถั่วเขียวบ่ นี่ล่ะ แล้วก็มีอันมันฝรั่งมีหยังจ้ะ แล้วเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง จะกินคล้ายๆ เฮาจั่งซี้เลยจ้ะ แต่ว่าเพิ่นจะกินกับแป้งอัน แป้งโรตีจ้ะ เพิ่นจะพากันเฮ็ดแป้งอะจ้ะ เฮ็ดแป้งโรตี เฮ็ดเป็นแผ่นแล้วก็มา หยังก็กินกับ คือจั่งเฮากินกับอันข้าวน่ะจ้ะ ส่วนหลายเพิ่นจะกินจั่งซั้นน่ะจ้ะ ไปตำอัน ตำบักหุ่งไปยำให้เพิ่นกินนะ เขาเจ้ากินนะพี่น้อง ติดใจ เพิ่นบ่เคยกินอาหารรสชาติแบบนี้นะจ๊ะ แบบ แซ่บแซ่บ พุ้นแหละ เฮาเฮ็ดให้กินนะพี่น้อง ก็มีการแลกเปลี่ยนล่ะจ้ะ แลกเปลี่ยนการกินอาหารอิหยังกัน ต่างชาติ มีเวียดนาม รัสเซีย เนปาล ที่ว่าอยู่นำกันเนี่ยนะพี่น้อง
ไม่อร่อย
ก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดอาหารหยังหลายๆ อย่างนำกันล่ะจ้ะพี่น้อง
ปลาตัวปลา ปลา ปลา
แต่ส่วนหลายน่ะ เพิ่นจะบ่กินอาหารรสจัดคือเฮาเด้ เกาหลีก็บ่กินรสจัดจ้ะ
เย้ เย้
ผิวพรรณเพิ่นก็ดีดี
เอาไหม
เอา
เอาครับ ไปดูก้างครับ อ่ะ ปลาทู
ปลา ปลาตัวอะไร ปลา
ปลาทู ปลาทู
ปลาทู คืออร่อยแซ่บ
อร่อยแซ่บ อร่อยแล้วต้องแซ่บพร้อมนี่จ้ะ
บ่าวเบี้ยวอะไรนะ อ่ะ
บ่าวเบี้ยวแซ่บ
บ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะ ช่วงบ่าวเบี้ยวเฮ็ดช่องยูทูบใหม่ๆ นะครับ เวลาบ่าวเบี้ยวเปิดอันคลิปนะครับ เวลากินข้าว บ่าวเบี้ยวก็จะบอกว่าบ่าวเบี้ยวพาแซ่บครับพี่น้อง อย่างนี้นะครับ เพิ่นเว้านำนะครับพี่น้อง <laughs> อะไรบ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับ แต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นรู้แล้วครับ
เอาอะไรใส่นี่ เอาหมูไหม เอาหมูใส่เนาะ เอาอะไร
นะครับพี่น้อง ครับ ครับ
เดี๋ยวหมดแล้ว เอาหมู
เอาแค่นั้นเนี่ย
มาเอามา
ไปกินข้าวเลย ทานข้าวด้วยกันนะคะ
ค่ะ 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 กินข้าวด้วยกันค่ะ
ปลาใส่เนาะ
ยังไม่มี
พอแล้วเหรอ
แล้ว
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มหรือยัง ฮะ
แล้ว
อีชานอิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วครับ
มื้อนี้ซาแล้วจ้ะพี่น้อง ไข้ดีขึ้น เอื้อยเป็นบัดนั้นจ้ะ เอื้อยเริ่มไอ แต่ว่าขนาดว่าให้กินยา ให้กินยารัดไปอยู่เด้อจ้ะ กันไว้จ้ะ แนวเพิ่นอยู่นำกันเนาะ เด็กน้อยคลุกคลีกันพี่น้อง แต่เป็ดก็ยังเจ็บคอเลยพี่น้อง อากาศเปลี่ยน ไม่สบายกัน หายแล้ว ไหนๆ พูดให้ลุงป้าน้าอาฟังที่โดนฉีดตูดตรงไหนครับ เธอฉีดตูดตรงไหน ตรงนั้นเหรอ อินชอนร้องไห้ไหม ร้องยังไง ร้องไงครับ ร้องไง อย่างนั้นเลยเหรอ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอกเนาะ ทำเก่งใช่ไหม เก่งมาก ลุกขึ้น กินอิ่มแล้วเพิ่งนอน พี่วิยาก็หมดถ้วยแล้ว ยอดเยี่ยมไหม
อร่อยไหม
โอ้ย อย่า อย่า มันจะโดน
ปลาทู ปลาทูไปไหน
นี่ไง เอากับข้าวด้วยเนาะ เอาข้าวใส่เนาะ
อาตับเอง
มันจะมีก้าง เดี๋ยวแม่ทำให้
ไม่เอาข้าว
ห่วย แล้วจ้ะพี่น้อง ตกแลงนะ
กินไหม
อยู่นำกันสี่คนนี่เราจะ อ่อมๆ แอมๆ แล้วแล้วก็แม่นอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องแล้วพี่น้อง
<coughs>
ยังไออยู่จ้ะ กินเสร็จแล้วอีกหน่อยไปกินยา อย่าเอ๊ะวะ นั่งกินดีๆ
ตอนนอนตอนนั้นไอเยอะมาก พอกินยาไปเรื่อยฉัน เมื่อคืนวันแล้ว วัน
เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้
น้ำแต่ผีกล้วย ว่าผีกล้วย
พูดอะไร
แปลว่าอะไร
มันเป็นว่าน้ำโซน แม่ฉันเมื่อคืนวันพฤหัสใช่ไหม ฉันอะนอนแล้วฉันก็ไม่ไอ แต่วันพุธยังไอ
น้องเพิ่งเป็นไง กินยาไปยามันก็เริ่มออกฤทธิ์ไง มันก็เริ่มหายไปแล้วเนาะ อิ่มหรือยัง บอกลุงป้าน้าอาซะ
อา
วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ
เอาไว้แค่นี้ครับ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
พรุ่งนี้เจอกันครับ
เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก
แม่อยู่ไป
ฮะ
อยู่ไป อยู่ไฟ อยู่ไฟ ไฟ
ฮะ
ไม่อยากกินข้าวเก่งกันครับพี่น้อง โอ้ อิ่มหลายครับพี่น้อง
เอ้ย มันเลอะแล้วลูก
ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไปส่ำนี้นะครับ มื้อนี้ก็นี่นะครับ พาพี่น้องมากินข้าวแลงนะครับ จังได๋บ่าวเบี้ยวก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาแซ่บนำเด้อนะครับพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง
ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน เช็ดมือก่อน
มีโอกาสดีๆ
อ๋อ เวลาดีๆ อยากกินโต๊ะ
ถ่ายทอดคลิปดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หาสิ่งสถานที่ท่องเที่ยวจังซี่นะครับ มันมีเวลาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ คลิปนี้ก็จะลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ